หนุ่มโสดคุณต้องดับไฟสิบเจ็ดคนเลยครับ
เยอะมาก
เหลือสองคนสุดท้ายแล้วเราจะมาคุยกันไปครับ
นะครับ เขินครับ
ใจเย็นๆนะ
โทษนะครับ
ไม่เป็นไร ใจเย็นๆนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับ โทษนะครับ
ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสองสาวโสดที่ยังอยู่ตรงนี้และคุณเลือกเอาไว้โพเดียมหน้าครับพลอยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เกรซเป็นนักแสดงครับเป็นนักแสดงอิสระคล้ายๆคุณนั่นแหละครับครับ
ไง จริงๆทั้งสามคนดูอยู่ในแบบแวดวงเดียวกันนะ อินฟูนักแสดงอะไรแบบเนี้ยอืม
อ๋อโอเค
มีความใกล้เคียง
เอาล่ะ คำถามที่คุณเตรียมมาและคำตอบจากปากเธอจะทำให้คุณตัดสินใจได้ว่าใครคือคนที่คุณอยากเดทด้วย เชิญครับ
ขอถามคุณพลอยกับคุณเกรซนะครับผม ชอบแนวเพลงแบบไหนครับแล้วก็ ขอ เต้นหน้าฮ้านให้ดูได้ไหมครับ
ไม่ว่าจะชอบแนวไหนแต่เขาอยากดูสเต็ปหน้าฮ้าน ถ้าคุณจะเลือกจากสเต็ปการเต้นคุณควรจะเดทกันนิดนึงให้จบๆไปตั้งแต่แรกนะครับ โอเค <laughs> พลอยจะได้ตอบก่อนคุณชอบเพลงแนวไหนโดยเนื้อแท้ของคุณนะครับ
คือจริงๆอ่ะหนูอ่ะก็ชอบฟังนะแบบแนวอีสานแบบอีสานรีมิกอะระเบียบวาทศิลป์แม่ห้างอะไรแบบนี้หนูก็ฟัง อันนี้ก็คือที่หนูชอบเลยที่หนูแบบชอบไปกับเพื่อนและหนูจะต้องเต้นก็คือเพลงบุญบั้งไฟเดือนหกค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้
แต่ขอดูสเต็ปการเต้นหน้าฮ้านหน่อยอ่าเตรียมนะฮะ
แล้วดูชุดหนู
โอเคชุดเหมือนไปงานแต่งเพื่อนนะฮะไม่รู้จะเต้นได้หรือเปล่าแต่ music มา โอ้โหโอ้โห ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
ได้
เอาล่ะ ทีนี้เกรซแนวเพลงของคุณนะฮะโดยเนื้อแท้คุณชอบเพลงแนวไหน
ชอบฟังลูกทุ่ง
ทำลูกทุ่งประมาณไหนครับ
พี่ตั๊กแตนฟังก้องห้วยไร่ฟังแบบว่า
อ๋อเป็นแนวนั้นแต่ step การหน้าฮ้านนี่คุณนี่สิฮะโอ้โหนี่นี่นี่มีการ warm นิ้ว เชิญด้านหน้าเลยฮะ music มา เดี๋ยวนะฮะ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  ใบเฟิร์นอย่างนี้โดนไหมฮะไปแถวบ้านคุณ
อยู่
โดนหยุมหัวแน่นอน คือถ้าเดทกันไอ้นี่โดนไอ้นี่โดนหยุมหัวเจ็บตัวทั้งคู่แน่นอน หนุ่มโสด ตัดสินใจได้ยังครับ
ว่าคุณจะเลือกคู่เต้นคนไหน
ครับ ดับไฟหนึ่งคนแล้วพาคนที่ใช่มาเจอแล้วครับเชิญครับ
ได้เลยครับ โทษนะครับ
แต่ว่าเหมาะกันน่ารัก อันนี้แบบเหมาะกันมากนี่ว่าน่ารักเลย
มาถึงตรงนี้ผมไม่มีอะไรจะถามมากไปกว่าขอดู step คู่นะฮะ
ได้ค่ะ
สเต็ปคู่อันนี้เป็นงานบุญใหญ่เลยตอนนี้เนี่ยเป็นงานบุญใหญ่
น่าจะ คืบนะ
music มา
เอาจริงเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ อย่างที่ใบเฟิร์นว่าจริงด้วยคู่นี้ไปแถวบ้านนี่โดนคู่แน่นอนใช่ไหมฮะ อ่ะเพราะนั้นเอาเป็นว่าเต้นกันเท่าที่จำเป็นแล้วกัน
ค่ะ
ไปเดทกัน
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมชพอดีแบบนี้ไม่คบกันดีโปรดเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
จบเรื่องรักๆใคร่ๆก็ถึงเวลาของสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมกันค่ะแต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
คุณผู้ชมครับทุกครั้งที่ผมอยู่ใกล้ผู้ชายคนนี้ผมมองไปแล้วได้แต่นึกภาพว่าเออถ้าวันหนึ่งผมอายุเท่าคุณผมหวังว่าผมจะดูคูลดูเท่ดู น่ารักแบบคุณเพราะฉะนั้น
โอ้โห
อ๋อ
บอกวิธีของคุณมาเดี๋ยวนี้เลยครับ
คือจริงๆอะผมห้าสิบเจ็ดกำลังจะห้าสิบแปดเมื่อก่อนเคยโทรมเคยพังเคยไม่ดูแลตัวเองแต่มันก็กลับมาดีได้ผมพูดกับทริลาจีน่ามาห้าปีกว่านะครับจะหกปีแล้วถ้าไม่ดีจริงผมไม่พูดแน่นอนผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกเราก็ส่งมาให้เพื่อนเช็คว่ามีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์ไหมแล้วก็ส่งกลับมาว่าใช้ไปเลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวผมใช้มาตั้งแต่รุ่นเก่าคือ
อ๋อเหรอคะ
สิบ เอ็กซ์ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้ดียังไงเขามีเอกลักษณ์เฉพาะนั่นก็คือ ไฟว์ ดี Matrix Collar รอยเนี่ยครับริ้วรอยแนวตั้ง พวกวางคิ้วล่องปากล่องคางหรือจะเป็นริ้วรอยแนวนอนนะครับเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วันอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับมีเอกสารรับรองนะแต่บอกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด เป็นแบบนี้ไม่มีศัลยกรรมใดๆไม่ฉีดไม่เสริมไม่เติมไม่รอยโปรวันนี้ไม่ควรพลาดนะครับโปรวันนี้มันเป็นโปรอลังการ
ยังไงคะ
ได้เยอะและใหญ่กว่าเดิมผมมาเปิดตัวที่นี่ที่แรกเลยนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับยกหูแล้วกดมาเลยนะครับ
ได้อะไรบ้างคะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ at Trilagina Brand ผมจะให้สองร้อยสายเท่านั้น นี่ครับสองกระปุกใหญ่ เอาไปอีกหนึ่งพกพา และนี่กันแดดรุ่นใหม่หลอดใหญ่ทั้งหมดจริงๆ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
วันนี้คุณจ่ายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อุ้ย
ใช้ไปยาวๆ สามสี่ เดือนเลยกันแดดสูตรใหม่ดีอย่างไรนี่คือรุ่นเก่านี่คือรุ่นใหม่ รุ่นเก่านะครับเป็นเนื้อครีม
ค่ะ
เป็นเนื้อโลชั่นแต่รุ่นใหม่ของเราเป็นเนื้อเซรั่ม
อือฮึ
ดีกว่าเดิมบางเบาซึมง่ายเทสกันแดดให้ดู เนื้อเซรั่มเป็นอย่างไร ปั๊บ ปื๊ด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 
ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
หมดเลยครับ
นะครับแล้วไม่วอกไม่ลอยซึมง่ายมี
อืม
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวก ดีเหมือนเดิมแต่ข้อที่ดีกว่าก็คือเบาและก็ซึมง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโทรมาตอนนี้ที่
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trilagina Brand นะครับเงินไม่สำคัญครับสำคัญตรงที่ว่าคุณต้องจองสิทธิ์ของคุณไว้ให้ทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสองกระปุกใหญ่หนึ่งพกพาหนึ่งกันแดดหลอดใหญ่รุ่นใหม่ทั้งหมดนี้
อืม ครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศรูดบัตรก็ได้ของถึงมือค่อยจ่ายแต่กดมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ทริลาจีน่านี่คนใช้เยอะนะครับเอาที่ผมพูดได้ดีกว่าเจนนิเฟอร์คิมอย่างเงี้ยถ้าของไม่ดี
ค่ะ อืม
มันด่าตายนะ
ครับ
อ๋อ
เพราะใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นไม่มาพูดให้หรือถ้าเด็ดสุดก็มาที่นี่บ่อยเหมือนกันพี่หมูดีหลก
ค่ะ
ครับ
แก่กว่าผมสิบปีดูสิครับ
โอ้หน้าดูเด็กมาก
ผลลัพธ์ขนาดนี้คุณจะไม่เปิดใจลองเหรอครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ at Trilagina Brand วันนี้สองกระปุกใหญ่หนึ่งพกพาหนึ่งกันแดดรุ่นใหม่หลอดใหญ่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อ่าเอาละฮะ
คุ้มมากเลยวันเนี้ย
เคล็ดลับดีๆจากพี่ชายของวงการบันเทิงครับพี่นิวโน่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
พี่น้ำ
เป็นไงตื่นเต้นไหม
หนาวไหมหนาวมาก
จริงหนาวมากอ้าวไม่มีแม่คอแห้งฮะ
เอ้ยกิน
<laughs>
ผัดแห้งขนาดนี้รีบกินเถอะ
จริง
เอาจริงๆป้าเรียกเพราะทำอาหารเก่ง
อ้าวเหรอเพราะว่าชอบกิน
ใช่แล้วแบบ น้าเน็กจุกินแบบตั้งใจกินอ่ะ
อืม ใช่
เอออยากกินที่ที่ตอบว่าอยากกินอยากกินจริง
สรุปอยากกินไหม อ๋อ
ๆแต่แบบก็ดูแบบน่ารักแล้วแบบเพื่อนเพื่อนที่จริงมากับเพื่อนอีกสองคนเหมือนกันอะไรเงี้ยตอนแรกกะว่าจะแบบไม่เปิดไฟให้ใครขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็แบบดูเพลินมันก็เพลินเกินลืมปิด
อ๋อครับ อืม ลืมปิดเลยเหรอ <laughs> ต้องใช่สิ
เอ้ยไม่ใช่ อ๋ออ๋อ
<laughs> ที่จริงทำกับข้าวมาให้ด้วยที่จริงมาทำมาสองกล่อง
จริงเหรอ
ใช่
หิว
นี่เห็นไหม
สุดยอด
รสชาติเหมือนกันกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
อย่าถ่าย
ฮะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ทำดี
อร่อยครับกินทุกอย่าง
ๆอืมอืมอร่อยอร่อยอืมอร่อยอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิอ่ะดูไม่น่าเชื่อ
<laughs> จริงเหรอ
จริงๆปกติอ่ะ ไม่ชอบพริกไทยเท่าไหร่
อืม
แต่อันนี้มันกินได้หมายถึงว่าแบบกินพริกไทยตรงนี้ได้อ่ะ
อร่อยจริงเหรอ
เป็นเชฟใช่ไหมตอนฟังอืม
ใช่ใช่แต่เป็นเชฟตั้งแต่ ปีหนึ่งอะปีหนึ่งปีสองเนี่ย
อืมแต่ทดในใจนะคะให้เต้นหน้าห้านโดนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำกับข้าวให้กินก็ได้
โอเคสบายใจ
และวันนี้ต้องขอบคุณสีจาก ที โอ เอ ที่มาช่วยทำให้ห้องเดทของเรามีสีสันสดใสเข้ากับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ด้วยนะคะ
เราสองคนเชื่อครับว่าสัปดาห์นี้คุณผู้ชมอยู่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยจะมีความสุขยิ้มยิ้มแล้วก็สนุกไปกับเรา
น่ารักมันแบบหอมรู้สึกว่าตั้งแต่เราเปิดศักราชมาเปิดซีซั่นมาเนี่ย เป็น couple match มาก
อ่า
แต่ละคนเจอกันแล้วแบบรู้สึกเลยว่าโอ้โหนี่ใช่เลยคู่เนี้ย
อ่าบางคู่เนี่ยนะแต่งตัวเหมือน match กันมาบางคู่จริตได้เลย
ใช
บาง่คู่อะไรอะไรบางอย่างลงตัวคุณผู้ชมสามารถเจอใครที่ match และคลิกได้แบบนี้เช่นกันนะครับ คิว อาร์ Code มุมจออยากมีแฟนสแกนเลยนะครับบรรยากาศพิเศษเพื่อนๆและความสนุกสนานที่เดียวในโลกจะเกิดกับคุณแน่นอนเราสองคนสัญญาครับและเรียกความสนุกกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอนะครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี ธันเดอร์ ออฟฟิเชียล
และกลับมาพบกันนะคะทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาใน Take Me Out Thailand
Take Me Out Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับเกมครับฉัตรมงคลลมทรัพย์ทวีครับ ไม่ต้องไปตามหาหรอกนะครับ secret อะเพราะว่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้แล้วครับ
โน้
ปัจจุบันก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์ของคณะของตัวเองด้วย ปกติเวลาซ้อมจะเป็นซ้อมช่วงเย็นๆครับประมาณห้าโมงถึงสามทุ่ม
อ่ะ
หนูชอบผู้ชายทรงผมแบบนี้ ตาแบบนี้ ปากแบบนี้ จมูกแบบนี้ แต่งค่ะ
ว้าย
มันก็ต้องเป็นคนนี้